สวัสดีครับพี่น้องครับผม ครับพี่น้องครับ สำหรับคลิปนี้ก็มาพบกับนำเชียร์พารวยเช่นเคยครับพี่น้องเนาะ ครับ มื้อนี้ก็ตรงกับวันที่ 19 มิถุนายนเด้อครับผม ครับ แนวทางลาวพัฒนาครับพี่น้องเนาะ ครับ มื้อแลงนี้ครับผม 2 ทุ่มครึ่งครับ คลิปนี้นำเชียร์พารวยก็จะพาพี่น้องเอฟซีครับผม ตามต่อแนวทางสามสำนักเช่นเคยครับพี่น้องครับผม สามสำนักมัดรวมกัน บ่ว่าจะเป็นปู่ขุนครับพี่น้องเนาะ ปู่ขุน พี่พร แล้วก็เซียนกระทุ่มแบนครับผม ลาวพัฒนาเด้อครับพี่น้องครับ งวดว่างหันกะเข้าทั้งสามสำนักครับพี่น้องเนาะครับผม ปู่ขุนกะเข้าสามตัวแตกครับผม เข้าสามตัวแตกสามตัวโต๊ดครับพี่น้องเนาะ เลขวิ่งปู่กะเข้าเทิงบนเทิงล่างเลยครับผม 5 กับ 1 ครับ จับคู่ 651 ครับผม เลขออก 516 แล้วก็ในส่วนพี่พรก็เข้าเลข 05 ครับพี่น้องเนาะ เลขวิ่งล่างเพิ่นถือว่าเดินดีต่อเนื่องเด้อครับผม ครับ 0550 ครับพี่น้องเนาะ สำหรับเซียนกระทุ่มแบนเพิ่นก็เข้าที่วิ่ง 1 ครับผม ครับ นี่คือสถิติงวดที่ผ่านมาครับผม วันที่ 16 ที่ผ่านมาครับ แตกหลายสำนักมากครับพี่น้องเนาะ ครับ นำเชียร์พารวยครับผม พาพี่น้องเอฟซีได้โชคได้ลาภ เอา ในงวดวันที่ 19 มิถุนายนกะมาตามต่อให้พี่น้องเอฟซีครับผม เป็นแนวทางเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงครับ สำหรับแนวทางสามสำนักเช่นเคยครับพี่น้องเนาะ ครับ ก่อนที่จะไปรับชมรับฟังตัวเลขกับปู่ขุน พี่พร แล้วก็เซียนกระทุ่มแบน สามสำนักนี้ลาวพัฒนาครับ นำเชียร์พารวยก็ขอกราบขอบพระคุณปู่เด้อครับผม ที่เมตตาแนวทางให้กับนำเชียร์พารวย แล้วก็พี่พร แล้วก็เซียนกระทุ่มแบนครับผม สามสำนักนี้ครับ เอาเช่นเคยครับพี่น้องเนาะ ฝากกดติดตามเป็นกำลังแรงใจ กดไลค์กดแชร์ให้กับนำเชียร์พารวยเด้อครับผม ครับ โอ้ สุกหลายแล้วครับพี่น้อง บักแตงไทยครับผม เดี๋ยวเก้ามาเชียร์จิพาเบิ่งครับ เปลี่ยนบรรยากาศจักหน่อยเด้อครับพี่น้อง ก่อนสิไปเบิ่งตัวเลข มาหลายอยู่ครับ สุกหลายเหลืองอร่าม นี่ก็แตกแล้ว พร้อมที่จะ โอ้ย ไปแล้วตัวนี้ เสียดายครับผม เอา มีอีกหลายอยู่ครับผม กินบ่ทันครับพี่น้อง นี่ครับ นี่ก็แม่นสองหน่วย เอาครับผม มาเด้อครับพี่น้อง มาบักแตงไทยครับ <laughs> กินบ่ทันแล้วครับ บักโม่น้อยก็เป็นหมากแล้ว โอ้ คือระบาดนี่ครับ เอา พี่น้อง FC ครับผม ไปเบิ่งลาวพัฒนากันเลยครับผม สำหรับแนวทางเลขของปู่ขุน พี่พร แล้วก็เซียนกระทุ่มแบนครับผม นี่เป็นงวดก่อนเด้อครับผม งวดวันที่ 16 ครับ ที่เก่ามาเชียร์ได้เว้าไปว่างหันครับผม ปู่ขุนวิ่งบนล่าง 5 กับ 1 มาแตกสามตัวไปครับผม ออกตัวกลับสามหางเท่านั้นครับพี่น้องเนาะ แล้วก็พี่พรครับผม พี่พร เลขล่างเข้า 0 ครับผม เลขวินเพิ่นก็เข้า จับคู่ก็เข้า 50 ครับพี่น้องเนาะ สำหรับเซียนกระทุ่มแบนเพิ่นก็เข้าแต่เลขวิ่ง เลขตัวนี้แต้มเดียวครับผม 517 โอ้ อาจารย์จับข้าม 7 ครับ โอ้ครับ จับข้าม 6 14 17 15 เอาไปเบิ่งงวดวันที่ 19 กันเลยครับผม ครับพี่น้องครับผม นี่เด้อครับผม ลาวพัฒนาปู่ขุน พี่พร แล้วก็เซียนกระทุ่มแบนครับผม ครับ เอามาเริ่มจากปู่ขุนเลยครับพี่น้องเนาะ วิ่งรูด 1 กับ 2 ครับผม วิ่งรูด 1 กับ 2 นี่แหละครับผม เลขของปู่ อันนี้เลข 1 นะครับผม 12 17 ครับผม ตัวเน้น แล้วก็ 912 ครับพี่น้องเนาะ 712 917 971 ครับ พี่พรก็หลักร้อยเพิ่นบน 6 กับ 7 ครับ จับคู่กับ 79 89 74 84 71 81 76 86 เน้น 79 กับ 71 มาแล้วครับพี่น้อง 71 17 ชนกัน สำหรับเลขล่างเพิ่นครับผม เพิ่นบ่ได้บอกตัววิ่งเด้อครับผม งวดนี้เพิ่นให้มา 06 07 96 97 แล้วก็ 66 67 ครับผม นี่นะครับ เน้นที่ 06 96 และ 66 เลขสองสำนักนี่ก็บ่แน่เด้อครับผม แล้วก็มาที่กับเซียนกระทุ่มแบนครับผม วิ่งบนล่าง 5 กับ 7 ครับ แล้วก็มี 3 ตัว 576 609 และ 513 เลข 2 ตัวเพิ่น 76 36 90 17 35 แล้วก็ 27 ครับผม เอามาเบิ่งตัวชนดูครับพี่น้องบาดนี้ ปู่ขุนมี 17 พี่พรมี 71 เซียนกระทุ่มแบนมี 17 ครับผม เซียนกระทุ่มแบนมี 76 พี่พรมี 76 ครับผม ปู่ขุนมี 67 นานครับพี่น้อง เบิ่งจังสี่ไปนำกันเด้อครับผม ครับ ครับพี่น้องเอฟซี เปรียบเทียบตัวเด่นตัวชนจังสี่ละครับผม ครับ นี่นะครับ เอาแคปหน้าจอไว้เด้อครับพี่น้อง แคปหน้าจอไว้ครับผม ปู่ขุน พี่พร และเซียนกระทุ่มแบนครับ เดี๋ยวไปเบิ่งของเก่าว่างหันครับพี่น้องเนาะ เทียบเบิ่งกันครับ เทียบเป็นแนวโน้มให้พี่น้องเห็นทั้งของเก่าของใหม่ ครับ นี่นะครับผม เปรียบเทียบของเก่าของใหม่ครับ เอาพิจารณาเบิ่งเปรียบเทียบอีกหลายๆสำนักเด้อครับพี่น้อง มาจับใส่กันครับพี่น้องเนาะ บ่ว่าจะเป็น พ.เจริญศิลป์ พ.บางพลีครับผม พี่สาวเกาหลี ปู่ลพบุรี มาครบบนล่างครับผม แล้วก็พี่ประกายครับพี่น้องเนาะ ครับผม อีกเซียนใหม่เพิ่นมาใหม่ก็คือมาดามเด้อครับผม ครับ เปรียบเทียบใส่กัน ครับพี่น้องครับผม ท้ายคลิปนี้ นำเชียร์พารวยก็ขออวยพรให้พี่น้องเอฟซีโชคดีครับพี่น้องเนาะ ถูกหวยรวยเงินไปนำกัน ลาวพัฒนา 2 ทุ่มครึ่ง งวดวันที่ 19 มิถุนายน 66 สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ